นี่แหละพี่น้องเนาะว่าทางอ่าผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าแนวใดแหละกับทางน้องมาเพิ่นสิเป็นแนวใดต่อพี่น้องเนาะเออเพราะว่า Billy ก็คันดีสู้เด้บ่อยากให้ปะกันเด้อปะ
โดยไผก็ให้เป็นสาวเป็นครัวโอ้มาแล้วน้องมานะ
ดีสู้แล้วให้อยากให้เขา มาแล้วบ่
โดย
อืมโอ้ย
<laughs> เอาเลยตื่นเต้น
เจ้าตื่นเต้นบ่
โดย
โอ้โอ้นักเลงเฮ้ยจอดเด้อค่อยๆค่อยๆอืมมาแล้วน้องมาสบายดีน้องมา
สวัสดี
โอ้ยพาพาเพิ่นไปตลาดบ่อืมกับสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ Billy มาเยี่ยมยามทางเอ้ยป่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาเล่นน้ำเล่าแล้วก็พอดีมาเห็นอ้ายเพิ่นกำลังอ่ากบไม้พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสิขออนุญาตสิขออนุญาตทางบ่าวจันเนาะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเบิ่งเดี๋ยวสิไปหาป่าก่อนกระเทือนมาพี่ก็สิย่างเบิ่งเลยพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยสิยกเลยตัวเฮือนนี่อืมเก้าต้นพี่น้องเนาะปาดโธ่บ่แม่นห้าคูณห้าพุ่นบ่พี่น้องเอ้ยเฮือนนี่เดี๋ยวสปามาแล้วสปาจะเป็นไข่บ่โอ้เป็นไข่แล้วสปาพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายเพิ่นกำลังสิกบไม้เอ้าสปาบ่ายอันจักแมตคูณจักแมตก็เฮือนนี่ห้าเออห้าคูณหกโอ้ห้าคูณหกเมตรพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้อง
สวัสดี
จะเป็นไข่เป็นไอบ่
โดย
โอ้เจ้ามีแล้วบ่ยากิน
มีแล้ว
โอ้มีแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้เพื่อน
บ่จะไปถ้าอันนาไปคนมั่นก็จะเมื่อวานนี้ได้เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
ได้แสนหนึ่ง
โดย
โอ้แสนหนึ่งนี่คือแบบว่าเป็นอ่าแรงงานอยู่อยู่พี่นะขั้นต่ำประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามือละแสนนะแรงงานทั่วไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้
มือละแสนกินข้าวกับหยังเลย
กินกับปลา
ปลา
โดย
เออเมื่อวานนี่ข้อยซื้อปลาดุกมาฝากเมื่อวานนี่
โดยกินปลาดุกเจ้านั่นแหละ
อืมบ่ปลาดุกเข้าเจ้าบ่แม่นปลาดุกข่อย <laughs> ปลาดุกเขาขายบ่แม่นปลาดุกข่อย
โดย
เออไปเจ้าปลาลงมาพี่ก่อนฮะพี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ขออนุญาตมาขอเบิ่งขอซองในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่า โตเบื้องคอกแบ้นี่ก็ดินอันนั้นบ่ดิน ดินพ่อเจ้าแล้ววะแม่นแล้ววะ
โดยโดย
เออ มันเลยเฮ็ดหัวเนาะสปามันจังบ่มีปัญหากันเนาะ
โดย
เออคันบ่เฮ็ดหัวอย่ามันมีปัญหามื้อหน้ามื้อใน พังรักกันพังรักหัวเลยก็สบาย น้องเอ้ย มันจังบ่บ่ผิดบ่เถียงกันอีกนะ ก็คือสิบ่ดนแล้วพี่น้องเนาะสปาเนาะก็ติดตามถ้าเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าอ่าทางบ่จันเพิ่นเฮ็ดคือสิบ่ดนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า Billy ก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาแวะเล่นนำทางสปาเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออผู้บ่าวหยอกไหลเออป่าเป็นไข่แล้วเฮาเบิ่งนี่แม่นบ่
บ่ บ่
เออ
เฮาไปรับจ้างเขาบ่ได้ถือหมวก
โอ้เจ้าบ่ได้ถือหมวก
โดย
ก็เลยเป็นไข่
โดยแดดแดดเมื่อวานนี้
อืมแดดแดดมันแห้งเนาะเขาเจ้าเนาะ
โดย
อืม <coughs> แล้วบัดนี้สร้างเขาเจ้านอนไส
นอนอยู่เรือนพ่อ
นอนเฮือนใหญ่นี่บ่
โดย
โอ้ แล้วเจ้ากับน้องหั่นนอนเฮือนน้อย
โดย
เอิ้นอันน่ะเซาปลาเป็นจังได๋น้องสาว เพิ่นว่าแนวใดผัวน้องสาวทางผัวเพิ่นนะ
อืม มื้ออื่นเขาสิมาเว้าแต่เจ็ดโมง
มื้ออื่น
โดย
โอ้ มื้ออื่นนี่ตอนเจ็ดโมง
โดย
เจ็ดโมงเช้านี่บ่
โดยเจ็ดโมงเช้า
อืมแต่เช้าอีหลีเนาะ
โดย
อืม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  โอ้เขาเจ้าสิมาทันบ่เจ็ดโมงแสดงว่าสิมาพี่เจ็ดโมงเช้าเขาเจ้าต้องตื่นแต่ห้าโมงได้อยู่พุ่นน่ะ
เจ็ดโมงประมาณแปดโมงนั่นแหละ
เจ็ดแปดโมงสวยๆเนาะ
โดย
เออเอาเฮาสิลองมาเบิ่ง คันแม่นว่ามาทันนะคันมาบ่ทันก็เดี๋ยวมาพังเออป่าเว้าสู่พังกันแหละก็ได้
โดย
และ แล้วทางพ่อเพิ่นว่าแนวใดแหน่เพิ่น มีการเตรียมกันการกันไว้บ่ว่าอยากให้น้องเมื่อคืนบ่หรือว่าแนวใดสปา
จักแล้วฮะ
หรือว่าสิสิให้มาอยู่พี่เลยบ่
คัน ผัวเราฮับบ่เปลี่ยนแปลงยังฮักเมียก็พ่อเฮาให้เมื่อ
เออ
ยันผัวเราบ่อยาก
คันแม่นว่าเขา เขาอันนี้ก็ แบบว่าเอาง่ายซะเฮาเฮาก็พร้อมที่จะว่าให้น้องสาวเมื่ออยู่นำเขาคืนคันแม่นว่าเขาฮักเขาแพงน้องสาวเฮาเนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็น้องเจ้าบ่ บ่ฮะ น้องเจ้าบ่นี่ คนบ้านใดนี่ บ้านเจ้าเหรอวะ
บ่ฮู้
เออแล้วเป็นคนบ้านเจ้าเด้ อืมคันแม่นว่าเขาเว้าความกันแม่นว่ามันบ่ตกแต่นี่ก็ คือเห็นพวกผู้ใหญ่หลายคนเว้าเนาะทางข้อยก็เพิ่นถามแล้วบัดนี้แหละ คันแม่นว่าจำเป็นเนี่ย คันดีสู้นี่เด้อคันเว้าความเนาะเอาอย่างก่อนหนึ่งคันคันแม่นว่าได้ลูกมานะ เอามามาเลี้ยงก็ดีได้เฮาเฮามันเป็นลูกเป็นหลานเฮา
โดย
หนึ่งมาเฮาก็ อ่าได้ดูแลดีกว่านะผู้เป็นแม่สองมาก็เฮาสิได้ใช้เวียกใช้งานแหน่
โดย
เฮาก็สิได้สั่งสอนน้องแบบว่าให้ให้ดีแน่นะ
แม่
คือสมมุติว่าใหญ่มากคือสมมุติว่าอยู่นำเออป่าเนาะผู้หญิงโอ้ยนึ่งข้าวเด้อหลานเด้อนึ่งข้าวเด้อ
โดย
เออเจ้าล้างถ้วยเด้อจังซี่นะเฮาสอนเวียกสอนงานและสอนให้เด็กน้อยรู้นะเอาเพิ่นว่าคันได้มาอยู่นำชุมเจ้าอะนะมันสิมีผลประโยชน์หลายอย่าง
แม่ โดย
แล้วก็เว้าเรื่องว่า หัวอกของคนเป็นแม่หรือว่าเป็นป้าเป็นหยังหั้นนะ เฮาบ่อยากให้ปะตอนนี้เอาไป
โดย
เออ
เฮาก็แบบนั้นล่ะเฮาคิด
เว้าเรื่องว่าความมักแพงอันนี้บ่แม่นว่าเว้าเรื่องแบบผลอันแบบสิว่าใดๆพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าได้ผลประโยชน์บ่แม่นแต่ว่าเว้าเรื่องว่า Billy ก็อยากเว้าว่าบ่อยากให้ปะหั้นแหละแต่ว่า <laughs> บ่อยากเว้าตรงปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อยากให้ถิ่มให้ปะทั้งหลานน้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยสิเป็นแนวใดก็ คันแม่นว่าบ่ตกแตกกันแฮงอีหลีก็ ให้เอาไว้หั้นแหละสปาเอ้ย
โดย
เนาะ คนเฮาอยู่เรือนหลายนี่อุ่นใจได้อปะเนาะ
โดยอุ่นใจ
เฮามีหลานมีหยังมันม่วนเด้
แม่น
ครับเฮาอยู่ผู้เดียวน่ะเหงาเด้
โดย
เฮาคือกันอยู่ผู้เดียวนี่เหงาเด้นั่นแหละเฮาไป
อยู่เรือน อยู่เรือนพ่อเฮาก็บ่มี
บ่มีคน
หลานแน่ โดยบ่มีคนแน่
อืมบ่โดนดอกเด็กน้อยบ่โดนปีหนึงสองปีมันก็ใหญ่แหละซ้ำนี่ อันนี้เจ้าน้อยนี่เอาไว้นี่ก็ใหญ่แล้วเจ้าน้อยนี่ก็ใหญ่เป็นคนแล้วนี่เออบ่แม่นโทษ
แม่ โดย
<laughs> อันใหญ่เป็นบ่าว ตลกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเจ้าน้อยนี่ก็
โดย
เออ คือเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวเจ้าน้อยก็พอได้ใช้เวียกใช้งานได้แหล้วพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนาะ อืม ถือว่าเนาะ Billy ก็บ่ทันบ่ทันอันนั้นหลายพี่น้องมีแต่ว่าถ้าเบิ่งนำกันก่อน อ่ะอ่ะเอาเจ้าเช็ดเวียกบ่อ้ายสิกบใหม่บ่ เอออันนี้ยังบ่ทันได้มีผู้บ่าวติเดี๋ยวนี้ได้หรือบ่
บ่ได้
เออ <laughs> ครับป่าพี่น้องเอ้ยเนาะหยอกพอแต่ได้หยอกให้เออป่านี่แหละมา เฮ้ย Billy บ่แม่นว่าสิหยอกแล้วแต่มื้อนี้เมื่อวานได้หยอกตั้งแต่เจอกันแรกๆตั้งแต่เพิ่นอ่าอุ้มลูกชะงะชะงะชะงะพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
Billy ก็บ่ได้ทิ่มบ่ได้ปะเออป่าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ยังมาหามาแวะมาถ่ายคลิปคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะถึงแม้ว่า อ่า เอฟ ซี บางคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะ บ่ค่อย happy ปานใดเนาะแต่ว่า Billy ก็เอาที่เฮาสบายใจแหละพี่น้องเนาะ Billy มาและ Billy ได้มาถ่ายคลิปนำเอื้อยแล้วก็ได้มาเล่นนำพระเจ้าได้มาเว้าหยอกเว้าหัวกับ Billy ม่วนสบายใจแล้ว Billy ก็เลยว่ามานะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่แม่นแต่บ่อนนี้บ่อนเดียวดอกหลายบ่อน Billy ก็ไปคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้กินข้าวกับ ปลาหมดแล้วบ่ปลา
ยัง
โอ้เออเดี๋ยวจะหน่อยพอดีขาลงมาลงมาแล้ว สิหาแนวกินมาไว้ให้
บ่เป็นหยัง
เออบ่เป็นหยังเฮามาแวะหาแต่ว่าน้องนี่ไปสระหัวบ่
ไปซื้อก็ได้ โดย
น้องมา
หลานเฮาไปซะ
โอ้แล้วสามารถไปนำ
โดย
ไปเป็นหมู่
โดยให้น้องมาไปส่ง
อืม แล้วก็ไอ้น้องมานี่ฮะตัวใดที่อันนั้นเจ้าเจ้าแนะนำเราอีกเด้อป่าเด้อ
โดย
น้องยังน้อยเด้
โดยเฮาแนะนำ
เออ ยังน้อยแล้วก็แนะนำเราอีกเรายังซำว่าเด็กน้อยล่ะไป
แม่น
เออแม่นอยู่เราเคยได้ผัวแต่ว่าเราซ้ำเด็กน้อยผู้หนึง
โดย
เออตัวใดที่ว่านะก็บอกน้องเติมอีก เราดูได้พี่น้องเอ้ยเออป่าเราบ่ได้อยู่ซื่อๆได้เพราะว่าช่วงหนึงเห็น เอฟ ซี หลายคนเนาะว่าโอ้ยสปาเราอยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะเขาเจ้าว่าอ่ามีแต่นั่งอยู่เรือนเราบ่ได้นั่งอยู่เรือนได้เดี๋ยวนี้เราไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะเราไปขุดมันเนาะแล้วก็เป็นไข้นำพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้ <laughs> เออถูกแดดหลายแล้วว่าหมวกก็บ่ได้เอาไปเออ
ลืมหมวก
ถูกแดดหลายก็เลยว่าเป็นไข้ความร้อนขึ้นพี่น้องเอ้ย คันแม่นว่าเรือนตัวนี้แล้วนี่ได้มาอยู่พี่นั่นอยู่พี่นั่นสิอยู่กับน้องบ่หรือว่าแนวใด ก็อยู่นำกันกับน้องนั่นแหละเนาะ
อยู่ โดยอยู่นำกันกับน้องนี่แหละให้น้อง
อยู่ผู้เดียวก็เหงาเนาะ
นอนอยู่เฮือนเฮานี่
อืมเพราะว่าอยู่นำกันนั่นแหละ สิได้อันนั้นแน่ อันนี้ก็พี่น้องเนาะ อ่าเรื่องเฮือนสปาเนาะ Billy ก็มีแต่ว่ามาขอจอบขอบุกขอเบิ่งนำทางบ่จันเนาะเพราะว่า Billy ก็เห็นบ่จันเพิ่นเฮ็ดเฮือนงามพี่น้องเนาะอ่าแต่ละหลังที่ทางบ่จันหรือว่าทีมงานเฮ็ดมาก็งามแล้ว Billy ก็สิขอศึกษานำเพิ่นพี่น้องเนาะ ตัวใดที่ผิดพลาด
Billy ก็งามคือกัน
บ่ก็งามงามคือกัน
เพื่อนเฮาอยู่อยู่บ้านชะแนลนี่ก็งามเฮาเฮ็ด
งามคือกันแต่ว่า
ว่าจันก็เฮ็ดงาม
แบบว่า แม่นบ่จันเราก็เฮ็ดงามแหละเฮาจะขอศึกษานำเพิ่นเด้แบบว่าตัวใดที่เฮาบ่ฮู้เนี่ยเฮาก็ ขอรู้ความรู้นำเพิ่นเติม คือแนวนี้แหละเฮาก็มาเบิ่งเนี่ยโอ้เพิ่นเฮ็ด อ่าแต่ว่ายังบ่ฮู้ซ้ำแบบเฮือนสิออกมาแบบใดเดี๋ยวสิขอเบิ่งนำบ่าวจันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบัดบ่าวจันเพิ่นมาพุ่นแหละ อ่า มื้อนี้หันเบาลี่มาแวะอยู่บ่
ยัง
อ๋อ อ่าทาง Billy พี่น้องเนาะก็ว่าสิไปทำอิฐว่าสิไปเปิดช่อง YouTube ให้น้องตันยงพี่น้องเนาะไปบ่มีโอกาสได้เจอกันกับน้องตันยงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่นว่าคันได้เจอกันกับน้องตันยงพุ่นแหละจังสิเฮ็ดให้น้องตันยงเนาะเพราะว่าได้ว่าไว้แต่เทื่อก่อนตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจบุญฝากโทรศัพท์ไปพี่น้องเนาะอ่า Billy ก็สิเข้าไปจอบน้องคือกันน้องตันยงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเป็นจังไดก็ถาเบิ่งถาส้มนำกันนี่แหละ มื้อนี้บ่ได้ไปใช่ติมื้อนี้เนาะ
บ่ได้พัก
อยู่เฮือนเบิดมื้อ
โดยพักมื้อนี้เขาได้จ้างอีก
อืมมันมันจ้างนี่ก็สิว่าว่าดนๆเทื่อหนึงเนาะ
โดย
อืมบ่แม่นว่าจ้างคุมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ดนๆเทื่อหนึงเพิ่นจังได้มีเวียกแบบอ่ากลมันบ่หรือว่าอิหยังซี้นะให้เฮ็ด แต่ว่าคัน เว้าพื้นว่าอยากมีแบบเวียกเฮ็ดแบบเป็นตลอดเป็นเดือนเป็นเดือนนี่ก็บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องอยู่พี่มันอยากหาเวียกยาก เออแล้วปาต้นน่ะห้องน้ำผู้ใดนะ ของเจ้าบ่
บ่นี่ห้องน้ำเฮือนหลังนี้
ฮะ อ้าวของเรือนหลังนั้น
เฮือนหลัง ติดกับพ่อเฮานั่น
โอ้บ่
โดยดินกับเจ้าพุ่น
เอ้าดินเขาเจ้าบ่
โดย
เออ เฮาก็งงเนาะดินมันแบบจักเป็นจั่งใดมันตัดกันไปกันมาเนาะดินซุเจ้าเนาะ
โดย
อืมอืมๆๆตั้งแต่จะมาอยู่พี่ได้แล้วบ่สองเดือน มาอยู่บ้านพ่อนี่ฮอดบ่
ฮอด
อืม
ฮอดแล้วสองเดือน
สองเดือน
โดย
แล้ว แล้วลูกเจ้าผู้น้อยเจ้าได้ไปอันนั้นอยู่บ่ได้ไปฝากขนมขนมให้อยู่บ่
บ่
อันอยู่อันกินบ่ได้ไปแว่บ่
โดย
เออ เดี๋ยวเฮาสิไปจอบเบิ่งดอกบัดดนๆก่อนพี่น้องเนาะอย่าพาวดราม่าเด้ออ่า คันแม่นว่าดนๆก่อนพี่น้องเนาะดนๆคันแม่นว่าเห็นหลานน้อยเนาะสิได้ซื้อหันซื้อนี่ไปฝากหลานน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรื่องผู้ใหญ่ผิดกันก็ส่วนเรื่องผู้ใหญ่เนาะเรื่องเด็กน้อยก็เรื่องเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ก็อยากเห็นหลานน้อยก็สิได้ไปแว่เบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปก็บ่ค่อยเห็นอยู่เรือนได้เลย
โดย
บ่มีคนอยู่เรือน สบาย นี่แหละเอาไว้ก็ถือว่าตั้งแต่มาแต่พุ่นน่ะบ่ได้แอวติสปา แอวอยู่บ่
แอว
หมู่อยู่พุ่นเธอหลายเนาะ
โดยอยู่นี่ก็หลายคือกัน แต่มันลิ้นกับหมู่บ่ได้ย้านคือกันนี่มันติดเฮา
อืม ถือว่าลูกเราก็ได้แล้วประมาณหกปีเนาะฮอดบ่
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดบ่
โดย
อืม บ่แม่นเจ้ายืนว่าอบข่อยนี่บ่ได้มีแห้งยืนอยู่ติเป็นไข้บ่ได้แห้งติ
มี
เอออย่าว่ายืนแล้วชิล่มชิล่มโอ้โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่
เอออย่าถือสาเด้อพี่น้องเนาะ Billy เป็นคนที่ว่ามักหยอกมักเฮฮาพี่น้องเอ้ย
มักหยอกนี่ก็ม่วน
เออแบบว่าคันแบบว่าไปเงียบๆเหงาๆหลายก็บ่อยากคักปานใดพี่น้องเนาะบ่อยากเจ็บใจปานใด เออ Billy ก็ไปบ่อนใดก็ต้องมีเสียงหัวเราะเฮฮาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ามีแต่ว่าถ้าจักหน่อยพุ่นแหละ Billy ก็สิขึ้นไป อ่าทางเทิงก่อนพี่น้องเนาะ อ่าแล้วจะจักหน่อยจังสิได้ลงมาแวะเบิ่งคันแม่นว่าทางอ่าสาวป่ายังบ่ทันไปไสพี่น้องเนาะกับสาวมาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวมาเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นท่าเพิ่นคลิปสาวมาสาวมาเราไป อ่าเป็นหมู่เขาเจ้าอยู่เซโปนเขาเจ้าไปตลาด
ไปแล้วน้องมา
อืมจักหน่อยก็มา
มาประมาณสี่โมง
ป้าสี่โมงแลงพุ่นบ่
โดย
อืมเอาแล้วกินข้าวอยู่ไสเราไปพุ่น
กินข้าวอยู่พุ่น
กินข้าวอยู่พุ่น
โดย
อืมแล้วน้องมานี่เราเรามีโทรศัพท์เป็นของตัวเองบ่หรือแนวใด
บ่มี
บ่มี
โดย
อะไร
เล่นโทรศัพท์เอาไว้
โอ้เล่นโทรศัพท์เอาไว้บ่
โดย
อืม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 เฮาละเห็นอยู่เห็น เพิ่นเล่นโทรศัพท์เออป่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเล่นสตอรี่เพิ่นเนาะ Billy ก็เห็นอยู่เอ้า Billy ว่าบ่คันมีโทรศัพท์ก็สบายเนาะได้ติดต่อหากันเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อันนี้ก็เองตามพี่น้องเนาะ เบิ่งไปนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นแบบใดจังใด แต่ว่ามื้ออื่นเนาะตอนเจ็ดโมงเช้าเพิ่นสิมาเว้าความกัน
โดย
เออ
เจ็ดโมงได้ประมาณแปดโมงพุ่นละ
อืม
ยังเฮ็ดกินให้เฒ่าแก่กิน
เอาแล้วสมมุติว่าเขามาเว้าความอยู่เรือนเจ้านี่เจ้าต้องไปหาแนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดไว้อยู่บ่เนี่ย
โดยเฮ็ดไว้ซื้อไก่
ซื้อไก่
โดย
ซื้อไก่ในเงินผู้ใดล่ะ
เงินเฮาเองแหละ
อ้าว ไม่ว่าสรุปแล้วนี่ คือว่าสิมาผู้ชายสิมาเว้าความอยู่ทางเรือนผู้หญิงนี่ อ่าทางเรือนผู้หญิงนี่ต้องหาไก่หาหยังไว้
โดย
เฮ็ดสู่ไว้แขกคนกิน
โดยทางผู้หญิงนี่แหละเอา
อืมแนวนั้นบ่
โดยนั่นนั่นแหละ
อืม
ฮีตเฮา
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ Billy ก็บ่บ่ฮู้บ่เข้าใจอิหยังปานใดได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าติดตามนำกันเบิ่งมื้ออื่นนี้แหละพี่น้องเนาะว่าทางอ่าผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าแนวใดแหละกับทางน้องมาเพิ่นสิเป็นแนวใดต่อพี่น้องเนาะ เออ เพราะว่า Billy ก็คันดีสู้เด้บ่อยากให้ปะกันเด้อปะ
โดยไผก็ให้เป็นสาวเป็นครัวโอ้มาแล้วน้องมานะ
ดีสู้แล้วให้อยากให้เขา มาแล้วบ่
โดย
อืมโอ้ย
เอาเลยตื่นเต้น
เจ้าตื่นเต้นบ่
โดย
โอ้โอ้นักเลงเฮ้ยจอดเด้อค่อยๆค่อยๆอืมมาแล้วน้องมาสบายดีน้องมา
สวัสดี
โอ้ยพา พาเพิ่นไปตลาดบ่ อืม โอ้อันนี้บ่เฮือนผู้นี้บ่อยู่นี่บ่
โดยเฮือนอายเฮาแหละอันนี้
เออเฮือนอ้ายเพิ่น
เอานั่นมาถือ
เอาเอามามามายืนนำเออปลาพี่น้องล่ะ โอ้ถือโทรศัพท์เออปลาไปนำ
นะ
เออ อันน่ะ น้องมา อ่ามื้ออื่นนี่เห็นเออปลาเพิ่นว่าสิทั้ง ผัวเจ้ากับอันน่ะสิมาเว้าความกันมื้ออื่นบ่
โดย
อืม แต่ถามอีหลีเด้อแล้วเจ้าคิดเรื่องใดเรื่องลูกนี่เรื่องลูกนี่ คันสมมุติว่ามันบ่ได้อะนะอยู่นำกันบ่ได้อะนะ อย่าปะเด้อเด้อ เออ มันว่าเพิ่นว่า คันเฮาปะไปนี่ยากยากได้ล่ะลูกเฮาบางเทื่อเฮาเอามาเลี้ยงเนาะเฮาก็สิดูแลได้ดีกว่าคนอื่นน่ะนะ แล้วก็ เว้าพื้นว่าเฮาลูกเฮาใหญ่มามันก็สิได้เวียกได้งานนำ เออ นี่คือในนี่จะน้อยก็พอได้ใช้แล้วนี่ก็ได้ใช้เวียกนำ
แม่น
เพราะว่าน้องเรายังน้อยแฮงพี่น้องเนาะก็ตัวใดที่อันนั้นก็ต้องได้แนะนำน้องเติมเนาะทางน้องมาเพิ่นไปฮอดใช้แล้วไปมื้อเช้านี้ ฮอดตลาดอยู่บ่ อืมเป็นจังไดม่วนบ่ไปเลาะตลาด ได้หยังแน่นี่ซื้อหยังแน่มา ซื้อทงเสื้อ โอ้อืมๆเราไปเลาะตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะไป เลาะตลาดอยู่เซโปนนี่ก็แต่นี่ไปก็บ่ได้ใกล้ได้พี่น้องเอ้ยไกลเติบได้ ได้บ่ประมาณสิบปลายกิโลพู้นแหละ คันสิกลัวได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วอันนั้นน่ะ
ฮะ
ก็เฮา
ฮะ
ให้น้องมาเว้าก็ได้เฮาเอาออกให้สร้างกินข้าวก่อน
โอ้เออจะไปแต่งแนวกินบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โดย
อันอันนั้นเดี๋ยวเฮาสิเอาแนวติดอันนี้แนวติดหัวเจ้าซื้อเอาบ่หรือเอามาได้ใส่นี่คือดำแท้
ซื้อเอา
ฮะ
<laughs> ซื้อเอา
บ่แม่นไปเก็บของเก่ามาบ่ บ่ได้ว่าเว้าหยอกเลยมันมันแม่นแนวติดหัวอยู่บ่เนี่ย
แม่น
เออ เบิ่งเฮาไปเอาให้แป๊บนึง
โดยขอบใจเด้อ
เดี๋ยวถามแป๊บนึงเด้อ เอาแนวติดหัวให้ก่อนพี่น้องเนาะ เออแนวติดหัวพี่น้องเอ้ยนี่นี่ซื้อติดรถไว้ของอัน
แล้วเฮาแต่ปลา เกา
แม่นิกเพิ่นซื้อให้แต่ดนๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกาเงิน กูชงเชียงอายกูอยู่กับแบบ
ติดหัว เพราะว่าตัวนี้ของสปาติดนะมันมันเป็นอะไรวะพี่น้องเอ้ย Billy ก็บ่อันนั้นปานใด เอาไว้เอาไว้เอาไว้ นี่เอาออกซะแต่น่ะมันดำแหละเออปลา
โดย
เออตัวตัวนี้ฮะ บ่มันเบิ่งดูข่อยเบิ่งดูเดี๋ยวเขาว่าบ่แม่นนะเนี่ยติดหัวเขาว่าดี
บ่ก็ติดหัวนี่ออกใหม่เด้อ
เอออย่ามา <laughs> เอ้ยปลา อืมคิดว่านั่งอยู่หั่น
ติดหัวนี่
มันออกไหมบ่
โดย
เจ้าติดถึกทางอยู่บ่วะ
จักและถึกบ่ถึกเขาติด
ค่อยว่าเจ้าติดบ่ถึกเลยมันต้องได้แกะอันนี้ออกบ่แม่นบ่ ฮะ
บ่แม่น
แม่นแกะมึงดู แกะได้บ่
จักแล้วบ่แกะบ่ได้
เออเอาเอาเอาตัวนี้ทิ่มซ้ำมันดำแล้ว
นี่ โดย
เออเอาตัวนี้ติด อืม
ขอบใจเด้อ
บ่เป็นหยังเอาสิอันมีติดรถไว้แล้วบ่ยากดอกของแม่นิกเพิ่นซื้อให้แต่โดนๆพี่น้องเนาะของ
ตัดมา อืมติดเชือกอ่ะ
Billy ก็ซื้อสองห่อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าให้เขาเจ้าเบิดแล้ว
เอาเด้
อืมเอาถือก่อน คิดหลายหลายบ่สปานี่คิดหลายนำ
โง่
ผู้บ่าวน้อยหยอกบ่เป็นไข่เลยเนาะ
บ่
<laughs> เออเอาติดสองติดสามเลยไปยัง
บ่ติดนี่กัน
อืมติดใส่แก้มใส่เอาเอาไว้ติดซะเออสปาสิไปเฮ็ดแนวกินบ่
ขอบใจเด้อ โดย
เออได้หยังล่ะให้สร้างกิน
กินเบาจันซื้อซื้อตับ
อ๋อซื้อตำ
ตับ <laughs> ปิ้งไก่นะ
อืมเออตับ เออซื้อปิ้งไก่กับตับบ่
โดย
เออเออโอเคเอาคันซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไม้เด้อ
โดย
เออเออเอาขึ้นขึ้น
กินข้าวก่อน
ได้แล้วสปา
ป้องกินข้าวก่อน
อ่า เอาตามสบาย
โดย
อ่ะน้องละไม่ อ่ามื้ออื่นพี่น้องเนาะมีแต่ว่าทางน้องมาเพิ่นสิ เว้าความกันกับทาง อ่าผัวเพิ่นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ยังบ่ฮู้ได้ว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดพี่น้องก็ต้องท่าเบิ่งนำกันเนาะ ว่าทางน้องมาเฮานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิ <laughs> แต่ว่า Billy Billy ก็พอสิฮู้อยู่ดอกว่าเป็นจั่งใดเนาะฟังที่ น้องมาเว้ากับทางพ่อเว้าแน่พี่น้องเอ้ย กับเบิ่งอาการของผัวเรานี่ก็สิฮู้อยู่ว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด อืม แต่ว่าจั่งใดก็ต้องท่าเบิ่งนำกันนี่แหละเนาะบางเทื่อผัวเราสิเปลี่ยนสิแปลงเนาะบางเทื่อคือน้องมาเว้าเนาะ ปะลูกไว้นำแม่ย่าบางเทื่อผัวมาคิดเห็นอกเห็นใจลูกเนาะอาจจะอยากให้ผู้นี้กลับมาอยู่เพิ่นคืนก็เป็นไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่คันแม่นว่าอยู่นำกันบ่ได้อีหลีนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยปลุกใจและอยู่เฮือนนี่เนาะถือว่าในปีนี้หั่นสองคนเลยเทิงสาวป่าเทิงน้องมาเลยพี่น้องเอ้ย บาทเดียว เอฟ ซี หลายเด้ เอฟ ซี น้องมานี่
โดย
มีหลายคนเขาเจ้าอยากเบิ่งน้องมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดก็อ่าไปถ่ายน้องมาให้เบิ่งในเด้อบาว Billy เนาะผู้ใดก็ไปถ่ายน้องมาให้เบิ่งในเด้อพี่น้อง อ่า Billy ก็เลยว่ามาคู่มืออะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้แต่เครื่องบ่มาแต่ตลาด
โดย
อืม แต่ว่าคือ Billy แนะนำอะไรไปเนาะ Billy ก็เดี๋ยวกบจากเขตสมาก็สิขึ้นไปเทิงก็พี่น้องเนาะ อ่าผู้แลบัดลองลงมาคันแม่นว่าได้แนวอยู่ในกินเดี๋ยวสิเอามาฝากน้องพี่น้อง ก็มีแต่ว่าแบบไอ้เว้าหั่นแหละ มีหยังก็ บ่ให้ปะลูกเนาะบ่ให้ถิ่มให้ปะลูกของเฮาในใดก็ลูกของเฮาคือเก่ามันยังน้อยอยู่บ่ฮู้หยังดอก
โดย
อืมคันแม่นว่าผัวสิปะอีหลีหรอก็ เอาลูกไว้ก็ดีคือกันเฮาสิได้แบบเบิ่งเบิ่งได้แยง
โดย
คันแม่นว่าเฮาบ่เอาลูกมาเนี่ยโอ้ยสามารถเอ้ย มันสิว่าแนวใด <laughs> คนคนอื่นเขาสิแนมน้องต่างนั่นแหละ ยันแบบเพิ่นแนมเบิ่งน้องอีกมุมหนึงหั้นนะ แต่ว่าคันเจ้าเอามาเนาะบ่มีนมบ่มีหยังนี่ก็ มันหากสิมีดอกผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นซอยหั้นนะ
โดย
เออคือเฮารู้จักกันนั่นแหละ อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเบิ่งก็เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเนาะเพิ่นเห็นคนที่ขาดตกบกพร่องบ่มีเพิ่นก็ช่วยเหลืออยู่แล้ว เรื่องนมเรื่องหยังแต่เฉพาะชาวป่าเนาะลูกเราผู้เก่าน่ะก็ถือว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อนมให้บักหลายๆนึงเลยช่วงตอนแต่ก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนที่ว่าเรา ยังบ่ทันปะกันกับผัวพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ก็จักเป็นจังไดได้ลูกเราผู้น้อยนะ ผู้นี้ผู้หญิงนะเนาะลูกเจ้าเนาะ
ผู้ชาย
แน่ผู้ชายนี่ฮีดฮีดชุเจ้านี่แฮ่งใส่เวียกได้ดีแล้วว่าผู้ชายเนาะ
โดย
ผู้ชายมันจะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งคนในเฮือนใช่ป่ะเนาะ
โดย
คันใดเมียก็คือเมียต้องมาอยู่นำ
โดย
เนี่ยได้ใส่เวียกก็ได้เห็นบ่ เออพี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่านั่นเนาะทาง Billy เดี๋ยวสิขึ้นไปเทิงก่อนเดี๋ยวเบิ่งแนวกินคันนั้นว่าได้เดี๋ยวสิแวะลงมาหาทางน้องมาแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนเดี๋ยวติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะประมาณมื้ออื่นก็ คาดว่าจะ ได้ฮู้นำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า Billy บ่ฮู้ว่าจะขึ้นมาทันบ่มื้ออื่นเนาะคันมันว่าขึ้นมาบ่ทันก็ติดตามเบิ่งนำกันนี่แหละย้อนหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาถามทางน้องมากับทางสาวป่าเอา อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้องอ่ะน้องละสบายดีเพิ่นเด้อสบายดีพี่น้อง
สวัสดี